สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับ คลิปนี้ก็เราก็อยู่ที่ใส่ปุ๋ยนะครับ อยู่ท่าหลวงนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแสดงความยินดีกับพี่เอนะครับ ตอนนี้พี่เอก็ พี่เขาก็ได้ขับ 360 แล้วนะครับ เป็นเบอร์ 5 นะครับ ขับรถ เตียออสนะครับ เตียออสหรือ เตียออสนั่นแหละครับ <laughs> หรือป๋าออสนั่นเองนะครับนี่ รถพี่เอก็จะอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับ นี่ก็รอใส่ปุ๋ยตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ขณะนี้ก็ยัง นิ่งๆอยู่นะครับ ยังเงียบเชียบเลยครับ <laughs> เขากำลัง ลงของรถตู้อยู่นะครับ รถขนตู้มานะครับ พี่เอก็มาใส่ของด้วยกันครับ ตีเป่านะครับ มาเอาของ มาเอาปุ๋ยนะครับ ไปลงกาฬสินธุ์นะครับ กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดู ด้านท้ายก่อนนะครับ ด้านท้ายของรถ เตียออส หรือพี่เอนะครับ เตียออสนี่อายุเยอะนะครับ ก็เลยปลดเกษียณตัวเองนะครับ ไปอยู่บ้านนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยงหลานนะครับ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะครับ นี่ก็จะเป็นโฉมท้ายของ รถพี่เอนะครับ หรือของเตียออสก็ยังไม่ได้เปลี่ยนบังฝุ่นใหม่นะครับ คือรีบมานะครับ รีบมา บังฝุ่นของคันเบอร์ 9 ก็จะถอดออกมาใส่ของคันนี้นะครับ นี่เตียออสก็ล้างรถไว้อย่างดีเลยนะครับ เหลี่ยมม่องเลยนะครับ ตัวลูกนี่ก็จะเป็นยางพันอยู่นะครับยางพัน อันนี้ยาง 11R ลงมาเส้นเดียวนะครับ ข้างในก็จะเป็นยางพันนะครับ นี่ ส่วนสูงของเอวของรถเตียออสนะครับ ตอนนี้ก็ได้เจ้าของใหม่นะครับ ก็คือพี่เอนะครับ ก็ กำลังนอนอยู่ใต้ท้องรถนะครับ ดูหนังฟังเพลงนะครับ นี่นะครับพี่เอนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามพี่เอกันนะครับ นี่เราจะเดินชมรถพี่เอก่อนนะครับ ยินดีกับพี่เอด้วยนะครับ ได้ขับ 36 แล้วนะครับ ทุกคนคงเข้าใจนะครับทำไมถึงเปลี่ยนรถ 36 นะครับ จากอารมณ์ที่แบบว่าขับ 26นะทำไมถึงเปลี่ยน 36 นะครับ คันเดิมก็ซ่อมดีแล้วอย่างนี้นะครับ เพราะว่า ขับ 36 มันจะไม่เหนื่อยเท่า 26 นะครับ คือมันเร่งได้นะครับ กินก๊าซอะไรก็ ก็จะประมาณเดียวกันนะครับ26นี่ต้องเป็นคนที่ใจเย็นมากๆนะครับถึงจะขับ26ได้ ถ้าเป็นวัยรุ่นนะครับไปวัยรุ่นนะครับ ขับ26มันจะเหนื่อยนะครับจะเร่ง มันจะเร่งกับเวลาแข่งกับเวลาไม่ได้นะครับมันจะ เหนื่อยร่างกายนะครับสมมุติว่าเราใส่แป้งออกไปพร้อมกันกับรถใหญ่อย่างเงี้ย ไปถึงพร้อมกันแต่ว่าเหนื่อยกว่านะครับเพราะว่ามันได้ดันทุกมอนะครับตั้งแต่ เมืองพลยัน ถึง กรุงเทพเลยนะครับ สบายหน่อยก็จะลงสระบุรีไปนู่นนะครับมันจะสบายเพราะว่า ไม่ได้ดันเขานะครับ นี่ก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับตอนนี้ก็ เดินอ้อมๆก่อนนะครับ ก็จะมีได้ทำอะไรหลายอย่างนะครับก็คือไฟเราข้างก็จะเบิกเปลี่ยนใหม่นะครับเป้ากางเกงก็เริ่มขาดแล้วนะครับของพี่เอนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะต้องไปเชื่อมใหม่นะครับเพราะว่า รุ่นหัดไว้นะครับนี่รุ่นหัดไว้นะครับ อันนี้ก็ยางก็ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มไปทางเขาแล้วนะครับ ยางพันนี่ ดีนะครับดีอย่างหนึ่งดีสำหรับการวิ่งดินแถวบ้านนะครับถ้าวิ่งไกลๆแบบนี้ผมแนะนำว่าเป็นยางเรเดียนจะดีกว่านะครับ ยางเรเดียนนี่ปะแพงนะครับแต่ว่ายางผ้าใบนี่ปะถูกนะครับ ปะถูกราคาถูกด้วยนะครับยางเรเดียนจะราคาสูงนะครับปะง่ายกว่ายางมอเตอร์ไซค์อีกนะครับยางเรเดียนนะครับถ้าผิดพลาดประการไหนก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับอันนี้คือความคิดส่วนตัวและความรู้ส่วนตัวด้วยนะครับ นี่เราก็จะมาถามพี่เอนะครับความรู้สึกว่าเป็นยังไงนะครับได้ขับ36แล้ว รู้สึกจวดจ้าดฟาดบึ้มไหมครับ นี่นะครับก็ ชิวๆนะครับพี่เอนี่เราก็จะมาสอบถามนะครับ เป็นยังไงครับพี่เอได้ขับ36แล้วเป็นยังไงครับรู้สึกยังไงครับ
ก็ รู้สึก ไม่ค่อยเหนื่อยเหมือน26ครับ
อ๋อเหตุผลที่ว่าเปลี่ยน36เปลี่ยนเป็น36นี่เพราะอะไรครับ
ก็ วิ่งวิ่งไม่ทันรถน้ำมันครับผม
โอ้เจ็บใจครับเกี่ยวกันนะเนาะ อุตส่าห์ออกมาก่อนมูนี่ เติมก๊าซก็นั่นครับ
อ๋อครับก็ ไอ รถเล็กมันก็เหนื่อย
เหนื่อยเนาะรถเนี่ย
ครับเหนื่อย เหนื่อยนิดหน่อย
ต้องทำใจนะครับเพราะว่ารถตอนนั้นมันไม่ว่างนะครับมันใช่ไหมครับ
อ่าใช่
อันนี้ก็จังหวะดีเตี่ยออสก็ปลดเกษียณเนาะพอดีเลยครับก็สวมรอยแทนเลย
อ่า
ได้การเลยนะครับ
สุดเลยครับ
สูบเลยนะครับเที่ยวนี้ก็จะเป็นเที่ยวแรกของ พี่เอนะครับก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากนะครับขนของก็ เสร็จกี่ทุ่มครับพี่เอ
4 ทุ่มกว่าๆครับ
อ๋อออกจากบ้าน4
4ทุ่ม
ทุ่มนะครับ
ขนของ4 ทุ่มแล้วก็ล้างคันเบอร์9ล้างทำความสะอาดเบอร์9ก็ประมาณ5 ทุ่มกว่า
ก็ขนของกว่าจะเสร็จอีกเนาะครับกว่าจะออกมานอนไหนครับ
ๆตอนที่บลบือครับ
บอระบือกุดลังนะครับบอระบือกุดลังประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
เติมก๊าซเมื่อเช้า
เติมก๊าซนะครับ รถเซฟแรงอยู่แล้วนะครับต้องรอดู กันไปเรื่อยๆนะครับกับพี่เอนี่ถึงจะรู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ความรู้สึกนี่ พี่เอนี่ก็ไม่ใช่คนขี้ๆนะครับนี่สุดยอดมากครับพี่เอนี่
อืม <laughs> ชมกันไปแล้ว
กว่าจะมาอยู่จุดนี้ได้นี่ไม่ใช่ว่าขี้ๆหมูหมูหมาหมานะครับนี่ ตอนมันนะครับเนี่ย <laughs> นี่นะครับ กว่าจะได้มาเจอกันนะครับ พี่เอก็ อยู่หลายบริษัทมากนะครับอยู่
อ๋อเขาเรียกสะสมประสบการณ์ครับ
จน โอ้สะสมประสบการณ์ใช่ไหมครับหรือฉายาหนึ่งเขาเรียกว่ายังไงนะครับพี่เอ
A99 แล้วครับ
เอแต่ก็
<laughs> เลขเลขค่ายหนึ่งก็ร้อยแล้วครับ
โอ้ อยู่หลายบริษัทมากนะครับพี่เอนี่เรียนจบอะไรนะครับ อยากรู้ครับ
เอาจริงนะ จบ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าดีกว่า
เอาไว้ที่คลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยรู้นะครับ
เตรียมตัวกัน
เพราะว่า ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ ก็รถก็สุดยอดครับ ต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสไตล์พี่เอขับ36จะเป็นยังไงครับเห็น26พี่แกขับแล้วก็วืดวาดมากนะครับนี่เดี๋ยวรอดู36นะครับแกจะ ซิ่งหรือยังไงนะครับต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ นี่ก็ เตี๋ยออดก็ ล้างไว้ให้อย่างดีนะครับ นี่ เบอร์5นะครับคันนี้จะเป็น รถ เบอร์5นะครับ นี่นะครับ นี่ขนของ พี่เอก็ขนของใส่รถก็ เยอะแล้วนะครับคันนี้จะเป็นคันเดียวนะครับที่ว่า บังเกอร์สูงนะครับนี่ตรงนี้สูง สูงมากนะครับปกติของพวกผมก็จะ ไม่น่าสูงประมาณครึ่งหนึ่งครับ ประมาณข้อตัวนั้นนะนี่ตัวนี้ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ส่วนมากรถก๊าซนี่เขาจะขยับหน้าวัวกันนะครับ ไม่รู้ว่า มัน น่าจะเป็นสาเหตุที่ว่า ถ้าขยับมาแล้วมันจะไม่กดหน้าจนเกินไปนะครับนี่ จะขยับมาแบบนี้นะครับปกติมันจะอยู่ แถวนี้แล้วมั้งนี่ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ขยับมาประมาณ นิ้วหนึ่ง นะครับนี่ ก็จะทำให้รถออกตัวดีนะครับ ออกตัวดีลอยลำเร็วนะครับประมาณนี้นะครับ เครื่อง360นะครับจะเป็นตัว หมวกใหญ่นะครับ หมวก2ชั้นนะครับ นี่หมวกจะหมวก2ชั้นนะครับ นี่ บังเกอร์สูงหาง3เมตรมี มีสองไอ้มี2คันนี่เนาะหางสิเนาะ กับรถอันเบอร์4เบอร์6
เบอร์6ครับผม
โอ้เบอร์6จะเป็นบังเกอร์สูง2คันนะครับ ใครโทรมาครับเนี่ยโทรมาทำไม นะครับ พี่เอก็อย่านอนเจ็บแรงนะครับตอนนี้ ถ้าได้ใส่แล้วก็ น่าจะแซงผมนะครับ ผมน่าจะไม่ทันพี่เอนะครับ
แจ้งครับจะวิ่งตาม
ไม่ให้วิ่งครับไม่ให้วิ่งเดี๋ยวรถผมเปลืองน้ำมันครับ
18 ครับผม
พี่เอก็ เราจะไม่กวนพี่เอนะครับพี่เอให้เวลาพี่เอพักผ่อนนะครับ นี่ถ้าใครเจอพี่แกก็สามชาใส่เลยนะครับ เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าพี่เอจะ จัดแต่งอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ bye bye นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามช่องโม่ซิ่งปูนด่วนแล้วก็เพจโม่ซิ่งปูนด่วนด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมตั้งแต่ต้นคลิปจนจบนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะคุมผ้าใบให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เพราะว่าผมซื้อ
ร้านบ้านนอกฟาร์มหมายเลขเบอร์714187เข้าระบุเลข2นะครับ ร้านบ้านนอกฟาร์มหมายเลขเบอร์714187เข้าระบุเลข2นะครับ
เพราะว่าผมซื้อขาติดกล้องมาแล้วนะครับ ขาติดอยู่หมวกขาติดหมวกนะครับ รอชมกันเต็มๆได้เลยนะครับ ว่าคุมผ้าผมคุมยังไงนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
คุยกันเรื่องนี้ พรุ่งนี้พอทั้งว่าง